อาเล็ก เปิดภาพวิถีชีวิตนักเรียนนอกของโบว์ เมลดา น่าเอ็นดูมาก อาเล็ก สร้างความหวานไกลถึงอังกฤษ หลังโบ บินเรียนภาษา บินเซอร์ไพรส์ภาพต่อจากนั้นน่ารักมาก จะหวานแค่ไหนถามใจคนโสดดู หลังจากนักแสดงสาวโบว์ เมลดา สุศรี ตัดสินใจบินลัดฟ้าไปเรียนต่อภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษนานถึงสองเดือนเต็ม โดยปักหลักใช้ชีวิตอยู่แถวย่านออกฟอร์ด Oxford เมืองมหาวิทยาลัยชื่อดังของโลก งานนี้หลายคนคิดว่าความรักกับหวานใจอย่าง อาเล็ก ธีรเดช อาจต้องพักเบรกชั่วคราว แต่กลายเป็นว่าหวานยิ่งกว่าเดิมเสียอีก เพราะล่าสุดเกิดไวรัลกลางถนนในลอนดอนคลิป อาเล็กเดินชนโบแบบไม่ตั้งใจกลางถนน จนกลายเป็นภาพไวรัลที่แชร์กันทั่วโซเชียล บอกเลยว่าฟินระดับประเทศ นอกจากจะบินไปเซอร์ไพรส์ถึงอังกฤษแล้ว ยังมีภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักล่าสุด ที่ทำเอาคนโสดทั้งไทม์ไลน์ต้องยกมือยอมแพ้ เมื่ออาเล็กโพสต์ภาพตนเองไปส่งโบถึงหน้าโรงเรียน พร้อมแคปชั่นน่ารักมาก ตื่นมาส่งลูกไปโรงเรียน ฝากกดไลค์ กดซับตะไคร้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ